สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับอรัญญาอรัญญาไอซ์แนลนะคะ ก็วันนี้เราจะมาสอนอยู่กับเซิร์ฟ MC-BABY เซิร์ฟเด็กน้อยนะคะ <laughs> มันไม่ใช่เซิร์ฟเด็กน้อย มัน baby แปลว่าเด็กไง โอเค วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะคะ คนคนนึงเขาถามมาว่า ว่าอะไรดูไปแล้วนะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างอัดคลิป <laughs> ลืม render คลิปอะไรประมาณนั้นก็ลืมจบไปเลย โอเค ก็จะมีคนเขียนว่า อ่า อะไรนะ จะมีอยู่แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเน็ตกากมากช่วงนี้ โอเคเขาจะเขาจะเขียนว่า skin ไม่โหลดอ่ะ ขอ skin หน่อย อ่า skin ชายหรือหญิงก็ได้ ที่จริงอ่ะ มันต้องอัปโหลด skin นะคะ เดี๋ยว โอเค ก็ตอบไปประมาณนี้ โอเค ก็วิธีการอัปโหลดนะคะ ก็คือเข้ามาหน้าเว็บใช่ไหมคะ จะขึ้นหน้านี้มาแบบอะไรไม่บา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 โอเค จะเข้าเขียนกดคำว่าสมาชิกนะคะ กดคำว่า อ่า แล้วก็จะมีข้างๆอยู่เนี่ย ให้เราเขียนชื่อ อ่า ของเกมของเราไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว stop ช่วงหนึ่งก่อนนะคะ โอเคค่ะ พอเรา login เข้ามาแล้วจะเด้งขึ้นหน้านี้มานะคะ จะ อ่า เดี๋ยวตรงนี้เซนเซอร์ให้เทเข้ามาใช่ไหมคะ ก็เขียนเขาเขียนจะว่า อ่า อัพ อัพ skin นะโอเค ก็จะมีหาแลกรหัสประวัติอะไรช้อปปิ้ง item ช้อปปิ้ง ก็กดตัวนี้ไปนะคะ ปุ๊บก็จะมี อ่า เลือกไฟล์นะคะ แล้วก็จะมาหาเลือกกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวนะ skin ตัวหนึ่งเนี่ยนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่ในหน้า skin โอเค เราก็จะหาโหลด skin กันว่า skin นะคะ skin คำว่า skin เนี่ยก็จะมีแบบมีหลายอัน เราสามารถแต่ง skin ได้เองนะคะ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้อ skin เราสามารถแต่ง skin ได้เองได้เดี๋ยวโอเค แต่ง skin ได้เองนะคะ โอเค เข้ามาหน้าเว็บนะคะ เว็บไหนก็ได้ที่อ่า โอเค โอเค ก็จะมีเราสามารถแต่ง skin ตามใจชอบเราได้นะคะ รอแป๊บนึงนะคะเนี่ยก็เลือก skin แล้วก็ปรับแต่งอะไรเนี่ยเราก็ปรับแต่งมาจาก <laughs> ตัวนี้ โอเค ปรับเรียบร้อย ก็ปรับเรียบร้อยคำว่ากดคำว่า save save แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดเลยแค่นี้ ทีเนี้ยเราก็เอาไฟล์นะคะ เอาไฟล์ที่เราแบบโหลดมากดคำว่าสมมติอะไรก็มีอยู่หน้าแป๊บนึง อยู่ไหนหน้า อยู่ไหนหน้า หาก่อนแล้วดีมันมีเยอะมากเนี่ย นี่ค่ะ พอเราโหลดมาแล้วเนี่ยจะแบบขึ้น skin ประมาณนี้ให้นี่ แบบนี้ให้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็กดคำกดเลือกไฟล์นะคะ เลือกไฟล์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 โอเค กดคำว่าโอเค แล้วก็เราเก็บไว้ save ไว้ที่ไหนนะ กดตัวนี้เลยค่ะ กดฟุบกดคลิกเข้าไป กด อัพเลยค่ะ ก็อัพ skin เรียบร้อยแล้ว เราเข้าไปอยู่ในเกมนะคะ ก็พอเข้าเกมปุ๊บก็ skin เราจะโหลดได้เลยทันทีนะคะ เกมนี้เติมเงินก็จะมีเขียนไว้ให้เลยนะคะ ก็ ในตอนนี้ยังไม่มีเงินเติม ไม่อยากจะเติมนะเก็บเงินอยู่ โอเค ก็แค่นี้นะคะ ก็ อ่ะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็มีให้โหลดอะ เออ สมมติเราสุ่มๆกดได้เน็ตกากแป๊บนึง โอเค สมมติเรากดคำว่าดาวน์โหลดเลย แล้วทีเนี้ยไฟล์เราเก็บไว้ที่ไหน แล้วก็กดเลือก โอ๊ย กดเลือกแล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ กดคำว่าดาวน์โหลด คลิกกดคลิกคำว่าดาวน์โหลดไปได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ถ้า <laughs> คลิกเกิดอะไรขึ้นก็จะมี นี่ค่ะ ก็จะมีดาวน์โหลดก็ ก็นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ เกมนี้นะคะ จะบอกไว้เลยตายแล้วของจะตกนะคะที่การไม่อยากให้ของตกอ่ะ ก็เราก็ต้องกดนี่ค่ะ ก็ต้องซื้อกระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ราคาห้าสิบบาท สีน้ำเงินมีหลายสีหรอกนะ เนี่ย โอเค เวลาดาวน์โหลดนะ เรากดคำดาวน์โหลดได้เลยนี่ ดาวน์โหลดเกม นี่ก็จะมาดูกระเป๋านะคะ นี่ดูกระเป๋านะคะ กระเป๋าสีน้ำเงินกระเป๋าและไอเทม โอเค ตายแล้วของกระเป๋าเนี่ยจะไม่ตกอยู่สิ่งเดียวนะคะ มันเป็นเอาชีวิตรอดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็แก้ปัญหาคนสำหรับคนที่แบบอัปโหลด skin ไม่ได้นี่ สมมติเราเข้าหน้าแรกอยู่ เฮ้ย เรากดเผลอกดเข้ามาหน้าแรก กด ยินดีต้อนรับอรัญญาไอซ์นะคะ ก็ อรัญญา ไอซ์นะคะ ก็กดเข้ามาฟึบ กดเข้ามา ตึ๊ดก็จะมี skin ว่างเปล่าเนี่ย กดอัปโหลดได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ใครสงสัยอะไรสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะคะสำหรับคนที่อยากได้ ลองไปเล่นดูนะคะ ก็เกมนี้ จะบอกว่าช่วงนี้มันเล่นเกม Minecraft เลย ไม่ได้ มัวแต่ ยุ่งกับโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งอะแค่โปรแกรมเดียว ไม่ได้อัดมาสองวันเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ และถ้าถูกใจก็กด subscribe นะคะ หรือไม่ก็แบบ ไม่ถูกใจ อ่ะถูกใจก็กดแชร์ ถูกใจก็กดแชร์นะสำหรับคนที่แบบ อ่า เห็นแบบอยาก เขาเรียกว่าคือไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของอรัญอรัญญาไอชแนลกด subscribe ใต้ล่างได้เลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง โอเค ก็กดคลิกเข้าไปนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ เขาเปิดเทอมแล้ว ใครเปิดเทอมใครยังเปิดเทอมหรือยังเฮ้ยแต่เมื่อไหร่จะจบไปละ สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นตอนสุดท้ายนะคะของคลิปนี้นะคะ ก็พอดีอาจจะมาเทศนิดนึงเนื่องจากเปิดเทอมแล้ว คลิปไม่มีเวลาว่างแทบจะอัดเลยก็ว่าได้นะ เอออาจจะ รอวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ลงคลิปแล้วลงวันอาทิตย์ อาจจะลงทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ก็เราของเราเนี่ยเปิดวันศุกร์นะคะ วันที่สิบสามนะ เดือนอะไรวะ เดือนอะไร อ่า พฤษภาคมนะคะ เปิดเดือนพฤษภาคมวันที่สิบสาม ห้าเก้า ห้าเก้า ไม่ใช่ห้าหก เอ้ยไม่ใช่ โอเค ก็สำหรับคนที่ส่วนมากเขาจะเปิดวันที่สิบหก วันจันทร์กันนะคะ โรงเรียนเราเนี่ยต้องเอาหนังสือ เอา เอาตารางเรียน เอาทุกอย่าง เนี่ยวันศุกร์เนี่ยเขาจะเตรียมการกันก่อน ส่วนวันจันทร์เนี่ยก็ค่อยแบบทยอยทยอยเรียนกันแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่ฟังเทศกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ด้วยล่ะ